ช่องะระยการทอสสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไพโรธไพศาลวันที่7พฤศจิกายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้ตัวเน้น19จอ1 1 13และ14ชุดจับวิน19 034 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไพโไรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ